Toyota Hilux Revo 2.8G เรียกกันว่าหน้า A1 โอ้โห เป็นไงครับ ลูกค้าแน่นๆ ตึบๆ เสียงกึบๆ แบบนี้นะครับ บอกได้เลยว่าเดิมๆ แน่นอนนะครับ เป็นขับ 4 นะครับ มาพร้อมกับเฟืองท้าย Limited Diff Lock นะครับ ให้ส่วนลดเลย 30,000 บาท แล้วก็ดอกเบี้ยถูกๆ แบบนี้ยังไม่พอครับ เซลมันแก้วแถมให้อีกครับ ขัดเคลือบสีรอบคัน เอาไปอีกครับ สปาภายใน เอาไปอีกครับ ยังแถม W Smart ช่วยเหลือฉุกเฉินให้ลูกค้าอีก 1 ปีเต็ม เพชรยนต์สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลแมวกันเซลมันแก้วอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มันแก้วมากับรถสวยๆนะครับกับเจ้า Toyota Hilux Revo 2.8G ขับ 4 คันนี้นะครับ นี่สีสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปชมรถกันนะครับ วันนี้นะครับ อยากได้กำลังใจจากลูกค้าและ FC ทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเพชรยนต์รถมือ 2 ด้วยนะครับ วันนี้มีพิเศษนะครับ เซลมันแก้วให้ส่วนลดเลย 30,000 บาท นี่อย่าเพิ่งปิดคลิปหนีกันก่อนนะครับ อยากให้ลูกค้าและ FC ทุกท่านได้ดูรถก่อน เดี๋ยวเรามาฟังในช่วงท้ายกันนะครับ นี่เดี๋ยวเราพามาดูกับ Toyota Hilux Revo คันนี้นะครับ พามาดูรอบคันก่อน สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ กระจังหน้านะครับจะเป็นแบบโครเมียมใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะครับ หรือที่ลูกค้าทุกท่านนะครับ เรียกกันว่าหน้า A1 นี่ครับหน้า A1 จะเป็นหน้าแบบนี้นะครับ สวยๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมกับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ลูกแก้วไฟ LED สีขาวนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมกับ Daytime Running Light นี่ด้านบนนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านล่างนะครับ มาพร้อมกับไฟสปอตไลท์นะครับ ตัดด้วยโครเมียม ให้ดูทรงสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนี่นะครับ ดูหน้าก่อนครับ อันนี้เรียกว่าหน้า A1 หล่อๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่อ่ะมาต่อกันด้านข้างนะครับ บอกได้เลยว่า Toyota นี่ให้ซุ้มล้อมาแบบใหญ่มาก โป่งสวยนี่ครับ เส้นสายดูได้เลยนะครับ แล้วก็ช่องไฟนะครับ นี่ความห่างของช่องไฟนะครับ เท่ากันหมดบอกได้เลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยมาดูกันด้านล้อแม็กของเจ้ารีโวกันบ้างนะครับ เจ้ารีโวคันนี้นะครับ ให้เป็นล้อแม็กอัลลอยขอบ 17 นี่นะครับ รัดยาง Firestone นะครับหล่อๆสวยๆแบบนี้เลย บอกได้เลยว่ายางยังเป็นปี 20 นะครับ ยังใช้ได้อีกนานๆแน่นอนนะครับ แล้วก็ซุ้มล้อนะครับ นี่บอกเลยเลยสวยๆนะครับ นี่ครับดูรถต้องดูซุ้มล้อด้วยครับ ดูเม็ดอาร์คดูน็อตนะครับ ไม่มีรอยตัดต่ออย่างแน่นอนนะครับ มันเซลล์มันแก้วรับประกันเลยนะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ต่อกันด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะมาพร้อมกับกระจกมองข้างแบบโครเมียม นี่ให้ทรงหรูหราสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้ครับ พร้อมกับไฟเลี้ยวที่ตัวกระจกนะครับ แบบ LED นะครับ นี่จุดเด่นของ Toyota นะครับ นี่ครับ สัญลักษณ์ Hilux โครเมียมแบบนี้นะครับ 2.8 หล่อๆสวยๆแบบนี้อยู่ข้างประตูแบบนี้นะครับนี่ หล่อๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับยังมาพร้อมกับ มือเปิดประตู แบบโครเมียมนะครับ มาพร้อมกับตุ่มล็อกรถปลดล็อกรถนี่แบบนี้เลยนะครับนี่แล้วก็มากับบันไดสีตัดกับตัวรถสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าบันไดเดิมของ Toyota เนี่ยแข็งแรงมากนะครับนี่เหยียบได้เลยนี่ครับเนี่ยแข็งแรงมากนะครับ สวยๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ มาต่อกันด้านหลังนะครับนี่ด้านหลังนะครับจะมีแคลรี่บอยแบบนี้นะครับโอ้โหสามารถเก็บของสัมภาระ ไม่ต้องกลัวน้ำกลัวฝนเข้าแน่นอนนะครับสวยๆแบบนี้เลยนี่ ผมบอกได้เลยว่า Toyota Revo คันนี้นะครับสภาพ ผมบอกเลยว่านางฟ้าสวยๆ อย่างนี้แน่นอนเลยนะครับนี่ครับ ส่วนล้อหลังก็จะเป็นล้อแม็กเหมือนกันเลยนะครับล้อแม็กอลลอยขอบ17แบบนี้เลยรัดยาง Firestone นะครับยางปี20นะครับนี่ ซุ้มล้อด้านหลังนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ ดูครับไม่มีรอยตัดนะครับผมบอกได้เลยว่ารถทุกคันของเพชรยนต์เราคัดเกรด A มาอย่างแน่นอนนะครับ นี่ไว้ใจเราได้เลยนะครับมาในส่วนของด้านหลังนะครับ นี่ครับ รีโวนะครับให้ไฟเบรกดวงที่3ครับอยู่ที่ฝากระบะหลังแบบนี้นะครับ แต่คันนี้ลูกค้าได้ติดตั้งแคลิบอยเพิ่มก็เลยจะมีไฟเบรกอีกดวงหนึ่งอยู่ด้านบนด้วยนะครับนี่ สวยๆแบบนี้นะครับนี่ครับให้ดูเลยนะครับสวยๆกันชนนะครับบอกได้เลยว่าส่วนใหญ่รถกระบะนะครับถ้ามีกันชนเนี่ยส่วนใหญ่ตรงนี้อาจจะมีโดนบ้างเล็กน้อยครับแต่ว่าคันนี้บอกเลยว่ายังไม่มีเลยนะครับสภาพสวยๆเอี่ยมๆนี่แบบนี้เลยนะครับมาพร้อมกับไฟท้ายดวงใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับมีครีบฉลาม2จุดนะครับ ไฟเบรก ไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ไฟถอยเป็นแบบหลอดฮาโลเจนนะครับนี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่สวยๆแล้วก็มาพร้อมกับมือเปิดกระบะโครเมียมนะครับพร้อม กล้องถอยหลังนี่ครับ ผมบอกได้เลยว่าคันนี้ เป็นรุ่น G ผมบอกเลยว่าเป็นรุ่นท็อปนะครับถ้าออกห้างนี่มีแตะล้านแน่นอนนะครับ อ่ะ แล้วก็ ยังอ้อเดี๋ยวเราเปิดตรงนี้ให้ดูแหมลืมเลยนะครับลืมเปิดให้ลูกค้าดูนะครับนี่เปิดคาริบอยนะครับ ดูโช้คนะครับ นี่โอ้โหเป็นไงครับ นี่ครับแม็กไลเนอร์ สวยๆ ไม่มีรอยไม่มีล้มดูแล้วลูกค้าเก่าน่าจะไม่ได้ใช้ บรรทุกอะไรหนักเลยนะครับแล้วก็ดูในส่วนของ ผ้าหลังคานะครับก็ยังสวยๆนะครับนี่ครับ ดูได้เลยนะครับแล้วก็มาดูโช้คนะครับนี่ โช้คของแคลิบอยนะครับนี่ครับยังไม่มีรอยรั่วซึมอะไรเลยนะครับแต่ที่ทุกท่านเห็นเป็นฝุ่นแบบนี้นะครับอันนี้รถยังไม่มีการชงแน่นอนครับเราให้ดูกันแบบเรียวๆสดๆแบบนี้เลยนะครับนี่ครับซอกเดิมๆนี่ซอกเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ น็อตยังไม่เคยขันออกนะครับ นี่ดูได้เลยนี่ครับยัง บ่งบอก นี่ครับว่าน็อตยังไม่เคยขันนะครับ แล้วก็ไม่มีชนแน่นอนนะครับ ดูไล่ซอกไปเลยครับตากล้องไล่ซอกไปเลยนะครับ นี่โช้คสองฝั่งไม่มีรั่วซึมแน่นอนนะครับ นี่มาดูของในส่วนของตัวรถกันบ้างนะครับ น็อต ล็อกนะครับ นี่ยังไม่มีขันเลยนะครับ ตัวล็อกนี่ก็น็อตไม่เคยมีขันไม่มีรอยอะไรเลยนะครับ ลูกค้าแบบ ใช้ดีมากคันนี้นะครับ บอกเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงปิดฝากระบะกันนะครับ โอ้โหเป็นไงครับ ลูกค้าแน่นๆตึบๆเสียงกึบๆแบบนี้นะครับ บอกได้เลยว่าเดิมๆแน่นอนนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ นี่อยากให้ดู ลูกค้าดูโลโก้ตัวนี้ครับ นี่ 4x4 นะครับ บอกได้เลยว่ารถคันนี้เป็นขับ 4 นะครับ มาพร้อมกับเฟืองท้าย Limited Diff Lock นะครับ Diff Lock ตัวนี้นะครับ สามารถช่วยลูกค้านะครับ เวลาถ้าลูกค้าเนี่ย ล้อข้างหนึ่งติดหล่มนะครับ มันจะกระจายแรงไปให้ล้ออีกข้างหนึ่งที่ไม่ติดหล่มช่วยตะกุยรถขึ้นมานะครับ นี่กับโลโก้ Diff Lock แบบนี้นะครับ มา ก็ส่วนล้อแม็กนะครับก็เหมือนกันเลยนะครับ ขอบ 17 รัดยาง Firestone ยางปี 20 นะครับ นี่สวยๆแบบนี้ ดูได้เลย นะครับ นี่สวยๆแบบนี้ สีบรอนซ์เงินเนี่ยเขาเรียกสีบรอนซ์เงินรูน่านะครับ เพราะว่าเป็นบรอนซ์เงินรุ่นใหม่ผมบอกได้เลยว่าสีบรอนซ์เงินรุ่นใหม่เนี่ยสวยไม่เหมือนรุ่นเก่านะครับ ถ้ารุ่นเก่ามันจะออกขาวๆนะครับ แต่ถ้ารุ่นใหม่มันจะออกเป็นสีเงินแท้ๆเลยนะครับ นี่สวยๆแบบนี้มาเดี๋ยวเรามาดูของในส่วนของด้านในนะครับ นี่ผมบอกได้เลยว่า Revo คันนี้นะครับเป็น 2.8G นะครับ จะได้เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับ นี่ เป็นคันหรือว่าเรียกว่าวัยรุ่น push start นะครับ นี่มาเดี๋ยวเราเปิดด้านในให้ดูกันนะครับ นี่ครับ ด้านในนะครับก็มาพร้อมกับ ภายในสีดำนะครับ ตัดขอบสีเงินนะครับ แล้วตัวนี้มีความพิเศษตรงที่ว่าที่พักแขนเป็นหนังนะครับ แล้วก็เบาะเป็นเบาะหนังแบบสีน้ำตาลนี่ให้ดูแบบไฮโซไฮโซนะครับ มาพร้อมกับเบาะปรับไฟฟ้าแบบนี้ครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ให้ดูก่อนเลยนะครับ สวยๆนะครับ คันนี้เป็น เกียร์ออโต้ด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวพาไล่ดูกันเลยก็แล้วกันนะมาเดี๋ยวพาไล่ดูเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น G กระจกจะได้เป็นแบบออโต้4บานฝั่งคนขับแบบนี้เลยนะครับ นี่ผมบอกเลยว่าโอ้โหหรูๆแบบนี้เลยนะครับ มีตัวล็อกกระจกนะครับ ปุ่มปลดล็อกประตูนะครับ แล้วก็กระจกพับเป็นไฟฟ้านะครับ แล้วก็กระจกปรับไฟฟ้านะครับ มาพร้อมกับที่เปิดแบบโครเมียมแบบนี้เลย โอ้ผมบอกเลยว่ารถคันนี้สวย สวยจริง ๆนะครับ นี่ ในส่วนของด้านในกันบ้างแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทและให้ลูกค้าได้ดูเรือนไมล์กันด้วยแล้วกันนะครับ นี่ครับ โอ้โห เรือนไมล์นะครับ ก็จะเป็นแบบเข็มนะครับ แล้วตรงกลางจะมีหน้าจอดิจิตอลนะครับ บอกค่าต่างๆนะครับ นี่ ถ้าเรายังไม่ปิดประตูมันก็จะไม่เห็นค่านะครับ นี่ครับ บอกค่าบอกเกียร์ต่างๆนะครับ มาพร้อมกับพวงมาลัยที่เป็นแบบฟังก์ชันนะครับ ที่มี cruise control นี่ cruise control อยู่ด้านนี้นะครับ cruise control อยู่ด้านนี้ครับ ล็อกความเร็วนะครับ จะอยู่ด้านหลังนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ จะไว้ใช้ปรับโหมดต่างๆ บนหน้าจอนะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับ จะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายนะครับ นี่ครับพวงมาลัยยังไม่มีความเงาเลยนะครับ บอกเลยว่ารถคันนี้สวยมากนะครับ มาพร้อมกับหน้าจอ 7 นิ้วจากศูนย์แบบนี้เลยนะครับ นี่ หน้าจอ 7 นิ้วจากศูนย์นะครับ ตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะมาพร้อมกับ ตัวนำทางด้วยนะครับ เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยว ค่อยให้ลูกค้าดูอีกทีหนึ่งนะครับ มาพร้อมกับ แอร์ ออโต้นี่หน้าจอดิจิตอลแบบนี้เลยนะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยผมบอกเลยว่าโอ้โหตอนนี้ผมนั่งอยู่บนรถนะครับแอร์เย็นมากนะครับบอกเลยตากล้องนี่ตอนนี้เหงื่อหยดแล้วนะ <laughs> อ่ะมาดูในส่วนของด้านล่างนะครับ Toyota Revo นะครับจะให้จุดไฟ 12 โวลต์นะครับ 2 จุดนะครับ แล้วก็มีช่องUSB อยู่ด้านนี้นะครับ สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น auto stop นะครับ ปุ่ม auto stop นี่ครับ อันนี้ปุ่มการลื่นไถลนะครับ และตัวนี้ปุ่มช่วย ลงเนินลาดชันนะครับ ส่วนตัวนี้ครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ตัวนี้คือ ตุ่มกด Diff Lock นั่นเองนะครับ อย่างที่ผมได้ เรียนลูกค้าไปเมื่อกี้นะครับ มาในส่วนของ เกียร์ออโต้นะครับ จะเป็นแบบ 6 speed CV แบบ CVT นะครับ นี่ครับ ดูได้เลย นี่แล้วมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งครับ ก็คือสามารถปรับเป็น manual หรือที่เราเข้าใจกันว่าเราเข้าเกียร์เองได้นะครับ ยังมาพร้อมกับฟังก์ชันพิเศษที่มีแค่โตโยต้า ที่เดียวเท่านั้นกับ โหมดนี่ครับ Eco Mode นะครับสำหรับใช้ในเมืองนะครับ เพื่อลดการประหยัดน้ำมันที่ยิ่งขึ้นนะครับ หรือว่าถ้าใครอยากได้เร็วแรงแบบปูดปาร์นะครับ ก็จะเป็นแบบ Power Mode นี่นะครับ นี่โหผมบอกได้เลยยังกับอยู่ในหนัง Fast นะครับ <laughs> นะครับ นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ภายในดูได้เลยนะครับ สวยๆนะครับ ผ้าหลังคานะครับ ผ้าหลังคาก็คือเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมกับไฟหลังคา 2 จุดนะครับ นี่ไฟหลังคา นี่แบบนี้ครับ นี่ครับ ไฟหลังคา 2 จุดแบบนี้นะครับ เดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ยังมีที่ใส่แว่นด้านหน้านะครับ นี่ สวยๆแบบนี้เลย มานะครับ นี่ครับ ให้ดูภายในนะครับ เพราะว่าผมบอกเลยว่าภายในคันนี้หรูมากนะครับ แล้วก็คอนโซลนะครับ ยังไม่มีรอยอะไรเลยนะครับ คอนโซลนี่คือแบบใหม่มากนะครับ นี่ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ โอ้เมื่อกี้ลืมไปอย่างหนึ่งนะครับ มาพร้อมกับไฟหน้าออโต้ครับ ลูกค้าไม่ต้องเปิดปิดไฟเองนะครับ มาพร้อมกับไฟออโต้นี่ตรงนี้เลย นะครับ นี่ไฟออโต้นี่ เวลาถ้ากลางคืนปุ๊บไฟติดเองนะครับ โอ้โห ผมบอกได้เลยว่า คุ้มจริงคันนี้นะครับ กับเบาะหนังแบบนี้นะครับ ดูครับตัวเบาะก็ยังไม่มีร่องรอยการใช้งานอะไรมากมายเลยนะครับนี่ครับ อาจจะมีฟองน้ำยุบตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวตรงนี้ ถ้าออกกับเซลแกลเซลแกลจัดให้แน่นอนนะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกัน ในช่วงของห้องเครื่องกันบ้างนะครับว่าเจ้า 2.8 Super GD เป็นแบบไหนนะครับ นี่ครับ กับเครื่อง 2.8 GD แบบนี้เลยนะครับ นี่สวยๆนะครับ เวลาดูรถนะครับ ดูห้องเครื่องนะครับ เราดูกันที่คานก่อนเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราดูที่คานก่อนดูครับ คานยังเป็นสีด้านนะครับ สีด้านจากโรงงานแบบนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่ารถรุ่นใหม่ๆนะครับ หลังๆนี้เขาจะทำสีห้องเครื่องไม่ให้เหมือนกับสีตัวภายนอกแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นสีแบบคานแท้ๆเลยนะครับ ดูจากร่องรอยน็อตนะครับ ไม่มีขยับเลยนะครับร่องรอยน็อตไม่มีขยับเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ คานก็เป็นคานเดิมนะครับ เดี๋ยวให้ตากล้อง แพนมาด้านนี้นะครับ นี่ครับ เพจจากโรงงานนะครับ นี่ดูได้เลยหมุดเดิมนะครับ แน่นๆ ไม่มีขยับนะครับ ไม่มีร่องรอยการงัดการแกะนะครับ นี่เดิมๆแบบนี้จากโรงงานนะครับ จะมี เลข number เครื่องนะครับ แล้วก็เลขของตัวรถด้วยนะครับ ดูได้เลยนะครับ นี่ครับ ดูตามซอก นี่ครับ ไม่มีร่องรอยของการขันอะไรเลยนะครับ ซอกเดิมๆนะครับ ฝากระโปรงสีเดิมๆนะครับ บอกได้เลยว่าด้านในจะเป็นสีด้านนะครับ ด้านนอกจะเป็นสีเงานะครับ นี่ พวกหมุดพวกอะไรอยู่ครบครับ แล้วก็สติกเกอร์นะครับจากโรงงานนะครับ สติกเกอร์เนี่ยผมบอกได้เลยว่า ถ้าเป็นของปลอมนะครับ เวลาโดนความร้อนมันจะลอกนะครับ แต่อันนี้ของแท้นะครับ นี่เดิมๆโรงงานครับ แท้ๆแบบนี้เลยนะครับนี่ครับ มาในส่วนห้องเครื่องดูได้เลยครับโอ้โห อยากให้ดูชัดๆเลยนะครับ ว่าไม่มีขยับแม้แต่นิดเดียวก็ไม่มีนะครับ เพราะว่าบอสเราไม่ซื้อนะครับ ซื้อแต่รถคัดเกรด A แบบนี้เลยนะครับ นี่ห้องเครื่องสวยๆนะครับ ปั๊มเบรกหม้อลมนะครับ ยังอยู่ครบ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ มาเดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ นี่ครับ จบไปแล้วครับกับเจ้า Revo นะครับ วันนี้ที่เซลล์เกลได้รีวิวให้ลูกค้าทุกท่านฟังมาถึงเวลาที่ลูกค้าทุกท่านรอคอยกันแล้วใช่ไหมครับ กับ Toyota Hilux Revo 2.8G ขับ 4 คันนี้ ราคา 759,000 บาท วันนี้เซลล์แกลไม่ขายครับ ลดให้ลูกค้าไปเลย 30,000 บาท เหลือเพียง 729,000 บาทนะครับ ย้ำนะครับ เหลือเพียง 729,000 บาทนะครับ นี่ผ่อนได้นะครับ ผ่อนเริ่มต้นที่ 14,000 นิดๆครับ รับดอกเบี้ยพิเศษแบบจุกๆไปเลยซื้อกับเซลล์มันแก้วนะครับ รับไปเลยเริ่มต้น 2.59% นะครับ หรือลูกค้าท่านใดนะครับ ที่อยากผ่อนยาวๆนะครับ 7 ปีรับไปเลย 2.99 นะครับ นี่โอ้โห ผมบอกได้เลยว่าได้ทั้งส่วนลด 30,000 นะครับ แล้วก็ดอกเบี้ยถูกๆแบบนี้ยังไม่พอครับ เซลมันแก้วแถมให้อีกครับ ขัดเคลือบสีรอบคันเอาไปอีกครับ สปาภายในเอาไปอีกครับ ยังแถม W Smart ช่วยเหลือฉุกเฉินให้ลูกค้าอีก 1 ปีเต็มนะครับ โอ้โห ไม่รีบไม่ได้แล้วนะครับ กับเจ้า Toyota REVO คันนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยที่ขึ้นให้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ อยากดูคลิปเต็มรูปเต็มนะครับ สามารถไปติดตามได้ที่ Facebook YouTube นะครับของเพชรยนต์รถมือ 2 นะครับสำหรับวันนี้ครับลูกค้าที่อยากซื้อกับเซลมันแก้วนะครับ ขออ้อนลูกค้าสักนิดหนึ่งนะครับ ลูกค้าที่อยากซื้อกับเซลมันแก้วนะครับ ทักบอกแอดมินได้เลยครับว่าสนใจคันนี้นะครับ ดูมาจากวิดีโอของเซลมันแก้วนะครับ อยากซื้อกับเซลมันแก้วบอกแอดมินได้เลยว่าอยากซื้อรถกับเซลมันแก้วมาก หรือเป็น FC เซลมันแก้วนะครับ นี่แล้วก็รับส่วนลดแบบนี้ไปเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอให้ลูกค้าทุกท่านและ FC นะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook นะครับ ให้เซลมันแก้วด้วยนะครับสำหรับวันนี้เซลมันแก้วขอกล่าวคำว่าลาไปก่อน สวัสดีครับ